รีวิวซีรีส์ KAOS ซึ่ง ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ การล้างบางเทพแล้วกัน ซึ่ง ตัวผมอะมองว่าซีรีส์เรื่องนี้สนุกน่าสนใจตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นหนังแบบ ติดตลกแอคชั่นดัดดาดธรรมดาธรรมดานะครับจริงๆเริ่มต้นดูเพราะว่า ไม่มีอะไรดูฆ่าเวลานะครับผมฆ่าเวลาจริงๆตอนนี้มีดูไอ้ยิ้มในวันที่ส้มไม่หวานแล้วก็เพิ่งดูนักเรียนดีเดือดจบไปนะครับแต่ว่า พูดถึงเรื่องนี้ก่อนเราจะค่อยๆไปทีละเรื่องนะครับผม KAOS คือ หนังที่ผมไปด้วยธงแบบนั้นว่าดูแก้เบื่อนะครับผมดูอะไรดัดๆแก้เบื่อดูอะไรตลกตลกแก้เบื่อ แต่พอเริ่มดูเข้าไป มันมีการเสียดสีครับผมชอบประเด็นหนึ่งครับที่บอกว่าไอ้เหี้ยพวกคนรวยอ่ะมันจะรวยเว้ย ยิ่งเรายิ่งรวยอ่ะรสนิยม แฟชั่นทางด้านการแต่งตัวมึงก็จะ มึงจะไร้รสนิยมในการแต่งตัวมากยิ่งขึ้นแฟชั่นของมึงจะเชี่ยอะไรก็ไม่รู้มึงนึกออกปะ บ้านเราก็เป็นที่ไหนก็เป็นนะครับแล้ว ประเด็นตรงเนี้ย ผมชอบตั้งแต่เปิดต้นเรื่องเลยนะที่แบบ แล้วมันก็จะเหมือนมันตัวแทนของไอ ปกติอะเรื่องอื่นผมจะน่าเบื่อเพราะว่าชอบให้ ตัวเขาเรียกอะไรตัวคนรวยอะเป็น ตัวร้ายนะครับผมซึ่ง ทำไมวะต้องทำเป็นคนรวยมึงจะต้องแย่งชิงคนรวยมึงจะต้องบ้าเก่งแย่งชิงดีคนรวยจะต้องโลภทั้งที่แบบ คนรวยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนแต่พอตัวหนังหลายเรื่องหรือละครซีรีส์หลายเรื่องออกมาต้องให้คนรวยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้มึงนึกออกใช่ปะแต่ว่า เรื่องนี้มันต่างไปจากนั้นตรงที่ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นทั้งที่ จริงๆคนรวยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ตัวหนัง พยายามที่จะเสียดสีไม่รู้เขาเสียดสียังไงวะคือมันไม่ได้เรียกเสียดสีอะมันเหมือนชักจูงเราอะเหมือนเอา นิ้วมือเนี่ยบีบจมูกเราแล้วก็ดึงเราไป คนรวยไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนครับแต่ตัวหนังมันทำให้เราเชื่อว่าคนรวยเป็นแบบนี้ทั้งที่เฮ้ยแปลกนะเพราะว่าตัวหนังอะเหมือนแทนเทพว่าเป็นแค่กลุ่มคนที่โคตรรวยเลยเป็นแทนเทพ ซุดก็คือรวยชิบหายอะไรแบบเนี้ยมึงเก็ตใช่ป่ะเหมือนแทนเทพเป็นอะไรแบบนั้น ทุกๆอย่างอย่างเช่นสมมุติมีทอใช่ไหมก็มีแอสการ์ดแอสการ์ดก็ แค่บ้านคนรวยอะไรแบบเนี้ยแค่บ้านคนรวยอีกหนึ่งหลังอะไรแบบเนี้ย หรือแบบ ยกตัวอย่างในเรื่องจะมีโพไซดอนโพไซดอนก็จะนั่งอยู่บนเรือสำราญเรือสำราญเนี่ยนั่งอยู่บนเรือยอชต์ใช่ไหมมีปาร์ตี้สระว่ายน้ำนั่นโพไซดอนซึ่งเอ้ย ผมมองว่าโอเคโอเค โอเคเลย มันแปลกหนังเรื่องนี้แปลก ถามตลกไหมตลกฮาตลกร้ายที่ปวดใจที่สุดคือฉากแทงแมวนะครับฆ่าแมวนี่คือฉากที่กูปวดใจที่สุดแล้วนะครับ เฉย เลิกพูดถึงฉากนั้น บอกเลย ของดีนะครับเรื่องนี้ของดีแล้วก็อยากดูซีซั่น2ต่อแต่ว่า มันจะไหวไหมมีคนดูไหมเรื่องนี้มีคนดูไหม ตัวผมชอบเลยนะครับแล้วนั่นแหละ เขาต้องบอกกันว่าที่หนังเรื่องนี้เป็นอะไอซีรีส์เรื่องนี้เป็นอะมันไม่ใช่การเสียดสีนะแต่มันเป็นการชักจูงทางความคิดนะครับผมซึ่ง หลายเรื่องในนั้นอาจจะไม่จริงแต่เขาทำให้เรารู้สึกว่าจริงผมเชื่อว่าหนังซีรีส์แบบเนี้ยถ้ามาเป็นภาพยนตร์อะผู้กำกับคนนี้มีของแบบรุนแรงเลยมีของมากๆแบบ พระเจ้าทำไมเขาทำได้ขนาดนั้นแบบ เนี่ยแหละครับคือโจทย์ที่ภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งควรมีนะครับผมคือ ทำยังไงก็ได้อะ ให้คนดูเชื่อ แล้วหนังเรื่องนี้ทำให้ผมเชื่อได้ครับผมว่า ไอ้เหี้ย อำนาจมันทำให้คนเลวช่างซึ่งผมมองว่า จริงๆอำนาจมันก็มาพร้อมกับความหิวกระหายอยู่แล้วป่ะ <laughs> อันนี้คือความจริงที่ผมเชื่อแต่ว่าในหลายเรื่องอะมึงลองไปดูสิคือคนรวยไม่จำเป็นจะต้องไร้รสนิยมมึงนึกออกใช่ป่ะแต่เรารู้สึกว่ามันจริงได้เพราะว่า บ้านเรามันก็เห็นนะแต่ทั้งที่คนรวยเขาก็คือคนปกติคนปกติก็ไร้รสนิยมการแต่งตัวได้เหมือนกูเนี่ยไอ้เหี้ยคือมันเป็นปกติที่คนรวยจะมีทั้งดีและเลวคนจนจะมีทั้งดีและเลวแต่หนัง ชอบเอาคนรวยไปเลวมึงนึกออกปะคนรวยไปเห็นแก่ตัวคนรวยไป รักลูกตัวเองมากกว่าคนอื่นทั้งที่ คนจนก็สามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรักลูกตัวเองแบบไม่ลืมหูลืมตาได้มึงนึกออกใช่ป่ะหรือว่าคนรวยจะต้องปล่อยปละละเลยลูกทั้งที่ สังคมในทุกๆชนชั้นวรรณะครับคุณยังมองว่าเราเท่ากันอยู่ใช่ไหมทั้งที่เราจะต้องคือด้วยความที่ผมเข้าใจว่าคนรวยอ่ะมัน โอ้อันนี้อาจจะเป็นความคิดที่ อาจจะหลายคนโดนด่าแน่กูพูดออกไปแต่อยากพูด คนรวยเป็น อะไรที่เหนือ แล้วหนังก็ทำให้เราเหนือแล้วก็เห็นชีวิตไอ้พวกนี้ชิบหายบรรลัยอ่ะมันคือความสุข การเสพ ความทุกข์ของคนที่เหนือกว่ามันอาจจะเป็น ความสุขของมนุษย์ในเบื้องลึกอ่ะ ภาพยนตร์หลายๆเรื่องเลยเอาเรื่องนี้มาใช้หลายๆอย่างเลยให้คนรวยเป็นบ้าคนรวยโดนรถชน เรามีคนรวยโดนฆาตกรรมในหนังฆาตกรรมไหมเรามีคนรวยต้องฆ่ากันแย่งผัวแย่งเมียเรามีคนรวยที่ ทุจริตแต่โดนฆ่าตายเรามีคนรวยหลายอย่างครับเรามีคนรวยหลายอย่างมากๆอย่างถ้าในละครไทยพระเอกรวยก็จะเจ้าชู้ใช่ไหมอย่าง ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ทำไมมันถึง มันเริ่มมาจากตรงไหนนะครับแต่ถ้าถามว่ามันมีมาได้ยังไงก็คงตอบได้ว่า มนุษย์สนุกแล้วจริงๆงานศิลปะมันไม่มีขอบเขต แต่น้อยที่ผมจะเชื่อนะว่าคนรวยจะเป็นแบบนั้นน่ะเวลาผมดูละครผมจะติดว่าไอ้เหี้ยคนรวยอะไรจะรวยขนาดนั้นวะแต่หนังเรื่องนี้รู้สึกว่า หรือว่ามันจะเป็นแบบนั้นถ้าที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันนึกออกใช่ปะ ใช่ถ้าทั้งนี้ผมไม่ได้เลือกอยู่ฝั่งใดฝ่ายหนึ่งผมไม่ได้มาทำคลิปเชื่ออะไรแบบนั้นแค่จะบอกว่าหนังเรื่องนี้แม่งอัศจรรย์ที่แม่งจูงจมูกคน ดูเนี่ยเข้าไปเชื่อได้ทุกๆอย่างในนั้นเชื่อหมดเลยนะเราผูกพันกับการเดินทางของมันชื่ออะไรดีโอไดซัส อย่าดราม่าศาสนานะอันนี้ขอร้องคือผมไม่รู้ชื่อเทพอะไรพวกนี้จริงๆนะครับผมรู้จักก็โพไซดอนซุสเฮล่า รู้จักแค่เทือกนั้นอะรู้จักไอ เมดูซ่ารู้จัก ท่านไหนรู้จักเทือกนั้นรู้จักเทือกนั้นมีตอไม่รู้ว่าตอกับไมโนตรอเนี่ยตัวเดียวกันไหมนะครับผมแต่ก็น่ารู้จักตอรู้จักจากมาเวลเลย <laughs> โอเคก็ ขอให้คะแนนนะครับผมให้คะแนนไว้ที่7คะแนนครับผมส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า ไม่ตัดนะคลิปนี้แม่งขี้เกียจ แม่งมีตัดอีกหลายคลิปเลยเหี้ยแม่ง กูเนี่ยไม่ได้นอนเว้ยเพราะว่าช่วงนี้แม่งต้องอ่านหนังสือช่วงนี้ต้อง ตัด มีเวลากลางคืนก็ดูซีรีส์ ตัดคลิปเล่นเกมมีเวลาแค่ช่วงดึกๆมืดๆถึงเวลานอนก็นอนนอนกลางวันก็นั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปอ่านหนังสือละทุกคนไปละ